เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องให้ความร่วมมือแต่เวลาจะให้ความร่วมมือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะฉันจะให้ความร่วมมือดีหรือเปล่าคนนี้มาเป็นคนจริงๆหรือเปล่าเป็นมิจฉาชีพไหมวันนี้ครับทางสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับหรือว่าสสช.ก็ขอความร่วมมือนะครับเพราะว่าเขาจะไปสำรวจสำมะโนประชากรครับไปสำรวจว่าการใช้ชีวิตการใช้อินเทอร์เน็ตการใช้อะไรต่างๆเนี่ยของประชาชนแต่ละบุคคลในพื้นที่เนี่ยคุณใช้แบบไหนอย่างไรเพื่อจะเก็บรวบรวมข้อมูลของประชากรคนไทยของเราเขาไปในนามของคุณมาดีนะครับและจะไปเก็บสำรวจสิ่งเหล่านี้ที่บ้านเรือนของคุณเนี่ยในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับ โครงการสำรวจทั้ง4โครงการครับมีทั้งโครงการสำรวจภาวะการทำงานของประชากรนะครับไปสำรวจการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในครอบครัวซึ่งอันนี้แหละครับก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลระหว่างวันที่1ถึง12มีนาคมนี้ครับรวมถึงจะไปสำรวจภาวะเศรษฐกิจและสังคมของครัวเรือนอันนี้ก็จะเก็บรวบรวมข้อมูลระหว่างวันที่7ถึง20มีนาคมนี้และสำรวจสุดท้ายคือสำรวจความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในหมู่บ้านในชุมชนซึ่งก็จะรวบรวมข้อมูลมาตั้งแต่15กุมภาพันธ์ถึง15มีนาคมนี้ครับเอามาทำเป็นสถิติของประชากรคนไทยของเราเนี่ยแหละครับดังนั้นทางสสช.จึงขอความร่วมมือนะครับประชาชนท่านไหนก็ตามที่มีการไปเก็บสำรวจข้อมูลแบบนี้โดยเขามีบัตรประจำตัวในการเป็นพนักงานของสสช.หรือว่าสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับในนามของคุณมาดีก็จะมีเสื้อแบบนี้แหละครับไม่ได้มีขายทั่วไปนะครับเป็นเสื้อของสำนักงานเนี่ยเขาจะปฏิบัติหน้าที่ภายใต้พระราชบัญญัติสถิติปีพุทธศักราช 2550 แล้วก็พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลปี 2562 รวมถึงพรบและนโยบายดังกล่าวนั้นก็จะคุ้มครองแล้วก็รักษาความลับของข้อมูลส่วนบุคคลของท่านจะไม่รั่วไหลไปไม่ไปโยงใยเรื่องภาษีหรือว่าข้อกฎหมายใดๆอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นการให้ข้อมูลอย่างถูกต้องตรงไปตรงมาจะทำให้สถิติในประเทศไทยของเรานั้นมีความถูกต้องเป็นเสียงสะท้อนหรือว่าเป็นตัวแทนของคนไทยได้จริงๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและรายละเอียดต่างๆได้ที่เว็บไซต์ www.nso.go.th นะครับขึ้นอยู่หน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะครับ nso.go.th ครับ